ไปยายแวว พามาเบิ่งเก็บลำไย
มันมัน
อันนี้แม่น้องยุจ้ะ แม่น้องยุนี่บ่ได้ตั้งใจมาเก็บลำไยดอก มานอนเฝ้าลูกลูกนอนโรงพยาบาลพากำลังออก โรงพยาบาลมา เป็นไงยายจัก
โอ้ ยายจากมาเก็บลำไยมื้อเนี่ย
เออ
กำลังได้สี่หนึ่งสองสามสี่ ห้าหกจุก
เจ็ดจุกเลยได้หรอ
จ้ะ
ไปหนึ่งสองสามสี่ห้าหก เจ็ด แปดนี่
เสียหายหลายจ้ะ มันเป็น มันแตก
นี่ตัดยาวเด้อ
ที่แรกฉันก็เห็นเขาตัดยาวหรอก ไอ้เนี่ยเบียบมันเรียกเอา
เห็นงามแต่งามแล้วเหรอเนาะ
เป็นไงอยู่นะเนาะ
ไงกะ
แต่ยัง
เจ้าหลวงก็แม่
แต่ยังเรียก
เอากันตัดได้ยายแวว
อืม ตัดจนจำ
สั้น
ตัดยาวๆเลย
เออ เปิ่นตัดถึงก็จะบ่มีเพศกำ
เออก็นั่นล่ะ
เปิ่นกำลังบอกไปเอาเสียงนั่นย้ายนั่นมาป้าใส่ยายเพิ่น เปิ่นเก็บไปแล้วแล้ว
บันไดกูนั่ง
พี่แม่มันบ่แม่นหน่วยน้อยเด้ไปจักกว่า มันใส่ทิ้ง
สามีเจ้าอ่อนตัวฉันว่าเอาเนี่ยเจ้าคือเอาทิม
ฮะ เออ มันก็ได้กิโลละบาท
เก็บเอา เออฉันว่าให้รูปละบาทก็ดีด้วย
ห้าสิบตังค์อะปอกกันไปหันก็เออ
เออมันก็ได้อยู่อ่ะ
มันถึงว่าบาทเขาก็เอาสักเดี๋ยวนี้
ช่างมันเอากับล่อนทิม
แม่ง เอาหมดอ่ะ
หัวกินดีนะ
เด้อเขาเพิ่นบ่มีค้อนกำเนี่ย
ว่ามันมาหัวกินมันก็กินดีกะ
เพื่อเจ้าบ่ฮู้อัน เวลาไปขายกลัวเขาคนนั่น
โลเท่าใด ตาเวท
โหสิบสอง
โลสิบสองบาทสิบสามบาทโอ้ยซื้อไปให้งัวในเด้อพี่น้องเอ้ย
สาม มันเตะว่าได้ดอกส่วนรวมอ่ะมันจะได้
มันสิได้สี่ห้าสี่บาท
เฉลี่ยแล้วสี่บาท สี่ห้าบาทหัวค่าเฉลี่ยแล้ว
ลำไย
ยังดี
ลำไย
เดี๋ยวก่อน ทีนี้ เป็นอย่างไร
หัวพวงนี่ใช่ไหมงามเลย
คือน้ำมันนั่นคือน้ำนี่
นะ พวงนี่งาม
เอองามท้ายดูกันนะ
เขาว่าของ เขาว่าของนักกับถูกธรรมดาว่ะ
มันก็ถูกเกิน บ่ได้ค่าอหยัง
ของที่มันเขียมเขียมกันต้องแพงว่ะ
ทำ ลำไยจัดงามหวานี่
มีคนยืนอันดึงเงินใส่ให้ที่
แต่สีบ่สวยแต่มันหน่วยใหญ่อยู่เนาะ
อืม
มันนั่งเขามาซื้อเหมาเขาตี้ที่อุ้ม ว่า
นะ
มันเป็นดำๆนี่นะมันบ่เหลืองว่ะ
ดำดำ เดี๋ยวเขาก็ไปแจ่น้ำคัดสีก็ได้ว่ะเนาะ ใส่เขียงจักผ้าก็ได้ว่ะเนาะ
คนเหมาคน
เอาแบบใดวะ
คนมาซื้อเหมา
สามมือ มาเสร็จมั้ง หวานเจี๊ยบ เอฟ ซี มาเก็บลำไยซอยยายแววนะจ้า ลำไยยายแววถึก ลำไยถึกพี่เนี่ย
นี่สั่งนี่กะ เยอะ
เอฟ ซี สั่งนะจ้าสิเอาไปให้เป็นปุก เด็ดเป็นปุกใส่ลัง ส่งให้
เอาห้อมไปรษณีย์ ลังละสองร้อยสามร้อยว่าไป
ลังละสองร้อยห้าสิบทั้งส่ง พร้อมส่งจ้า
ต้องการ
รับรองบ่มีสารเคมีอย่างเลยปล่อยธรรมชาติ
ต้นหนึ่งต้นต้อง
กัดได้เลยอะแม่อินกัดให้เขาพอจิ้ม
กินได้เลย
กินได้เลยเอาเคี้ยวกัดเลย อืม
หวานกรอบอร่อย
อืม แซ่บอีหลีละ
เรื่องของแม่
ยายของแม่ เนื้อแน่นๆยายแววใส่แขวกัดจ้ะ ส่วนยายแววเองบ่ได้พ่นยาเท่าหยัง บ่ติดมาสามปีแล้วจ้ะเพราะว่าปล่อยธรรมชาติบ่ได้เร่งสารเร่งหยังคือ ของคนอื่นไง
ในคนต้นหนึ่งคนไปไหนอะ
อืมมันลำไย
ไปขึ้นลำไย
ว่างหมดแล้วว่ะ
พ่อหลวงนั่นล่ะเจ็บรุ่นนั่นพ่อหลวงเอาอะ
โอ้แต่กันมดมันกับมาดีน่ะ
หูดเติมน้ำหนักไปหันนะกะ
เจ้าเขา
ไปเป็นซ่าวะ
เจ้าเขาเหลียวเบิ้งเราก็เอาเขา
ไปไปทางเพ
มาเห็นพญาเบียบว่าป้าดน้องเวทมันก็เอาเนี่ยตั้ง
จังได
เออ ลำไยกันได้
ได้บาทเอาตัว
เอ๋
ได้ดี
ได้บีกับ กิโลละห้าสิบตังค์ก็บี เดี๋ยวเราจะไปเบิ่งน้ำใหม่จ้ะ อยากกินแกงน้ำใหม่ ไปตั้งเพแม่ มันเป็นขี้เปอะก็ มันตั้งเพตั้งเพ แม่นทอง มึงดูมึงลำไยยายแววดูค่ะ โอ้ยพอแล้วอิน
โอ้ยเอานะ
แตก
งามขนาด
มันเป็นปุก
มันได้ถึงตีมันแล้วมันเลยไข่ลวง
อืม
ถึงยาว
เปรียบตัดยาวๆเลยเออสั้นละ
แต่มันแข็งไงแต่มันใบมันหลาย
เฮ็ดเอาข้างมันใช้เนาะ
มันทำไมที่ยายแววมาเอากับนางยุ ที่ยายแววไม่ได้ลงคลิปนั่นคือมือกล้องยายแววเขาโรงพยาบาลจ้ะ
ก็นี่ตั้งสีงามงามเหรอ
อืม
เนาะ
สีงามนะท่านเนี่ย
สีงามขนาดนี้
มีสีน้ำไหม
เออสีงาม
มันอยู่ในห่มกะอะไร
อือหือ เนี่ยสีก็งามงาม
กรอบ อืม เนาะ ฟันเอาเลย
นี่จ้ะ
เจ้า
โอ้ทำกว่าง
ฟันเออขึ้นสูงๆหน่อยก็ได้
นี่ได้ก็
ได้ค่ะ ลายทั้งปุ่นมีค่ะ มีอยู่ มีอยู่จ้า ลายตรงนี้บ่มีตึกพอก่อนนั่น
นอนแค่นั้นอันนี้นี่ของเรา นี่ว่า
ดองตัดมาใหม่จ้ะ
อันนี้ฮักอะไรจ้ะ นี่บอก
เจ้า
ยาวแล้วก้า
ตัดเลย ตัดเพียงหัวเข่านะลงแฮม ใหญ่เบิดมันสูงเบิดด้วยคนน่ะมันเหี่ยวเบิด เอาเลย เอาหมดนั่นนะ นอกลางนะ นี่ไง เอาได้กะ
ไหน
อยู่ลายตะปุดเอา เดี๋ยวไปป่ามันกับป้ากันกินกับป่ากันน้ำเนี่ยอย่างอื่นแอม
คลิปนี้ยายแววขอลาส่ำนี้ก่อนเด้อจ้า ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามให้ยายแววแหน่เด้อจ้า สวัสดีค่ะ บ๊ายบาย